ร้อน
อย่างอย่างยังเก่งๆไง
ดูออกใช่ป่ะอืมหายไปเยอะเลยอะความรู้สึก ดู drop ลงไปมาก เดี๋ยววันนี้ทุกคนต้องดีขึ้นหน่อยเมื่อวานโดนครูพูดไปแล้ว แล้วมาตุ้นกันเองด้วยเมื่อกี้เรา ครูพูดบิมฟังครูพูดเข้าใจว่าที่ครูก็พูดว่าทีมที่ที่ดูอ่อนลงอ่ะที่เหมือนกับ
คือเราเราเราอ่อนลงจริงๆเยอะ
ของที่เรา หมายถึงเรานะเว้ยเขาหมายถึงเรานะ
จริง
เขาพูดถึงเรา
ไม่เราเราดูเราดูก็รู้แล้วว่าพวกเราแบบ drop ลงจริงๆเหมือนเขามีพลังขึ้นมา
ของเขาอะเต็มที่เลย
แล้วพลังมัน
แล้วแล้วแล้วเขาซ้อมกันอะเขาพยายามไม่ให้เราเห็นด้วยนะดูดีๆเขารวมกันซ้อมอะ
แตก
เขารวมกันแบบ
ก็ที่บอกแต่ว่าด้วยความสามารถเราก็ยังแพ้เขาแล้วเขายังขยันกว่าเรา
ปิดเดิมอีกอะ
ก็ไม่เหลือ
อ่า มันทานเหอะอีกวันหนึ่งมันทานอยู่แล้วแหละ
แต่ที่นี่ก็วัดไม่ได้หรอกจริงๆแล้วอ่ะ จริงๆนะ ต่อให้ที่นี่เก่งให้ตายนะแต่บนเวทีมันไม่ได้อ่ะบิมบิมตอนนี้บิมคิดเลยว่า
ใช่
เฮ้ยมันวัดที่เวทีว่ะเวทีจริงๆอ่ะ
สุดท้ายคือเวที
เวทีจริงๆอ่ะ
สุดท้ายคือเวที
ตอนนี้แบบเราซ้อมให้เต็มที่ของเราไม่ต้องสนว่าเขาเก่งไม่เก่งอ่ะจริงๆนะ
ใช่ใช่
จริงๆเพิ่งมารู้แบบเฮ้ยมันแบบจริงว่ะ
เหมือนวีคที่แล้วอะเวทีจริง
อืม
ที่แล้วทุกอย่างบนเวที
อืม
ตอนแรกเราก็ดูแบบอ่อนกว่านะแต่แบบพอมันอยู่บนเวทีมันแบบมันวัดกันตรงนั้นอะ
วีคที่แล้วเราดูอ่อนกว่าจริงแต่เรื่องเรื่องพลังใช่ไหม
เออเราเยอะกว่าใช่พลัง
เราไม่น้อยว่ะ เป็นเพราะเป็นเพราะโจทย์มันซีนด้วยแหละแล้วแต่ละคนอารมณ์แม่งทั้งนั้นเลยอะแต่ละคนเยอะนะอารมณ์วีคที่แล้ว เยอะมากของเราแต่ละคนแบบพี่เออะไรอย่างเงี้ยโหอารมณ์เป็นไงล่ะแตงไทยอย่างเงี้ยหนามากอารมณ์อะ ถือว่าแบบแต่พอทีนี้เหมือนทุกคนอารมณ์หาย
มัน
งง
อาจจะแบบยังตื่นอยู่กับการที่ไม่ได้เลือกเพลงเองด้วยมั้ง
เออก็ด้วยก็ด้วยหลายๆอย่าง
อืม
แต่ของเขาเขาไม่ได้เลือกแต่เขาพี่วิวเขาไม่อยู่เขาก็ปึ้งขึ้นมาเหมือนคิดอะมันก็ด้วยหลายๆอย่างแล้ว ดูการจัดการระบบทีมเขาแบบเฮ้ยอาทิตย์นี้เขาดูเข้มมากเลย ที่แบบเห็นเขาเรียกกันบ่อยมาก เรียกกันบ่อยเรียกนัดไปคุยอะไร
เรายังไม่คุยเลย
เรายังไม่ได้คุยกันเลย
เพราะว่าไม่ได้เลือกเพลงเองด้วยแหละพอได้เพลงมาก็แยกของใครของมันแกะ
มันก็ไม่เกี่ยวที่จริงก็ควรจะเข้ามาคุยกันบ้างแบบ
อืม
หมายถึงว่าคุยแบบว่าจริงๆจังๆ
ใช่ แต่มันไม่มีคนพูดไงเราก็ไม่พูดเอง เราไม่โทษใครหรอกเราไม่โทษหัวหน้าเราไม่โทษใคร
แต่ที่จริงมันไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดมันก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรครับมันยังไม่ได้เสียหายอะไรมันยังไม่ได้ถึงจุดแบบวิกฤตที่แบบที่แบบไม่พูดไม่ได้อะไรขนาดนั้นเข้าใจใช่ปะล่ะทุกคนก็ยังโอเคกันอยู่ เออมันไม่ได้แย่ขนาดเรา
แต่เราเราไม่โอเคนะเว้ยเราไม่เห็นใครเรียก เราไม่เห็นใครประชุมกันเราไม่เห็นอะไรแต่ว่าเราเราก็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 ไม่ได้ว่าใคร
ไม่หมายถึงว่า หมายถึงว่าวีควีคเนี้ยที่ยังไม่ได้ประชุมอ่ะมันก็ยังไม่ได้แบบดูแย่อะไรขนาดนั้นเข้าใจใช่ป่ะหมายถึงที่ผ่านมาเออไม่ดูแย่
มันก็ไม่ได้ดูแย่แต่ว่ามันคิดว่ามันจะสู้เขาได้ไหมล่ะ
มันก็แค่เรื่องนั้นแหละเออแต่มันยังไม่ได้ดูแย่
ใช่ไง ก็เหมือนที่ครูบอกเออมันก็โอเคแต่ว่ามาตรฐานคุณแค่ไหนแค่นั้นแหละ ที่คุณให้เพื่อนคุณแล้วคุณคิดว่ามาตรฐานคุณแค่นี้คุณจะไปสู้กับเขาได้
เพิ่งโดน ชีวิตมันวะ โอ้โหแบบให้ให้คอมเมนต์กันเองเนี่ยโคตรโหดเลยจริงๆจริงๆโคตรโหดอะ
อืม
คอมเมนต์กันเองอะ
มันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วอ่ะ ไม่ทำมันก็อยู่อย่างเงี้ย ประมาณว่าแบบถ้าเผื่อแบบใช้ชีวิตแบบอย่างวีคเนี้ยนะรับรองว่าทยอยกันออกเรื่อยๆออกเลย
อืม
ไม่ต่างจากวีคแรกเลยวีคสองเลย
จริง
ถ้าเผื่ออย่างเงี้ย เราเรามองแล้วตั้งแต่ตั้งแต่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่ ไม่ได้พูด เพราะว่าแบบ ไม่รู้ดิเราก็ผิดเอง
แล้ว
แต่หัวหน้าเขาเนี่ยยอดนะ
เพลง
ตามตามตามประชุมตามประชุมตามประชุม
เขาซ้อมแบบพยายามพยายามเก็บด้วยดูว่า
เราถามเขาว่าเขาประชุมกี่รอบเขาเขาบอกว่าเขาประชุมเป็นสิบแล้ว เราเลยมาถามกลุ่มเราว่าเราประชุมกี่ครั้งแล้ว เราว่ามันชิลเกินไป โคตรชิลเลย
มันไม่ชิลแล้วพี่เหมือนมันเครียดกับตัวเองอยู่อะมันแยกกันเครียดอ่ะ มันแยกกันยุ่งยุ่งอยู่กับโจทย์ของตัวเองจนลืมไปว่าเดี๋ยวให้คนอื่นดูวันนี้
เทน
ช่วยกันดูอะไร
เทนต้องจำครูพูดดีๆเลยว่าเทนเอาอะไรไปสู้ได้อะแล้วพยายามเอาตรงนั้นไปสู้จริงๆที่ที่ครูอู๋พูด
ไม่ชิลในการทำงานกลุ่มไงเข้าใจคำว่ากลุ่มไหม
อืม
อืม คำว่ากลุ่มอ่ะ ถ้าแยกกันออกมันก็ไม่ใช่กลุ่มแล้วนั่นแหละคือว่าชิล เพราะว่าทุกวันนี้เราทำงานเป็นกลุ่ม แพ้ก็แพ้เป็นกลุ่มชนะก็ชนะเป็นกลุ่ม แต่แค่ออกออกออกทีละคนเฉยๆ
แต่แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ออกเป็นกลุ่ม
ไม่ออกออกทีละคนเฉย แต่สุดท้ายผลก็กระทบอยู่ที่กลุ่มอยู่ดี ในเมื่อกลุ่มเหลือคนน้อยอ่ะ มันก็เสียเปรียบเขาแล้ว
กำลังใจ หายคนน้อยบางที อะไรวะเหลือแค่นี้ โอ้ วันที่วันที่ฟุกกับพี่เอโดนแบนแบบสองวันอ่ะที่เราเหลือแปดคนอ่ะ
โอ้โห หงอยแหละ
มันหงอยแบบพลังเราไม่มีอ่ะแล้วพอกลับมาแล้วเรากลายเป็นแม่งฟิตกว่าเดิมอ่ะใช่ใช่ป่ะเออตอนที่เขาไม่อยู่อะเราแบบโอ้โหโคตรแบบตอนกินข้าวทั้งวันอ่ะพูดจริงๆเวลาเรียนเวลาเรียนอ่ะ
ก็ใช่ไง
ของเราแบบไม่มีชีวิตแล้ว
กลุ่มเรามันไปไปมามา
จริงนะ ใช่เราไม่นิ่ง
เอ้ยไม่ได้ไปไปมามาหรอกมันดีอยู่วิเดียว
เรา ไม่นิ่ง
เออ
มันมีแรงตรงสองคนโดนแบนนี่แหละ
เออใช่ไง
อืม
แล้วเออ ไม่รู้ยังไงอะไรยังไง
มันมีแรงสองคนโดนแบนแล้วก็มีแรงแบบไม่อยากให้ใครออก
หรือว่าพวกเรามันติดกันวะ
ติด
อ่ะ
ชื่อดิ
มันติดอ่ะเออไปคนละทิศคนละทางกันต่างคนต่างติดอ่ะ
ที่เราติดเลยทุกคนนะ จริงติดทุกคนจริงทีมเรา
มันก็เลยแบบ แล้วมันติดไม่พอมันไม่มีคนแบบ
ติดเกิน
ไม่มีคนแบบทำให้แบบมันรวมกันได้ไม่มีคนพูดไม่มีคนอะไร
ติดติด มีแต่คนแบบแปลกๆอ่ะทุกคน
ติดอ่ะเป็นคนละทิศคนละทางเลย
ติดติดแต่ละคนติดมาก
เออ
ที่เราจะต้องเข้าไปทีมทีมโน้นเนี่ย
ของเรามันเออแต่ว่าเราแบบมันสายอะไรก็ได้ไง
ของเราแบบแต่ละคนนี่โคตรแบบ
แต่เรามันยังไงก็ได้อ่ะเออเออติดก็ติดได้หรือว่าจะเรียกรวมเราก็รวมได้แบบอย่างที่ไม่มีปัญหาอะไรใดๆกับใครเลยทำอะไรทำเอาเอากันอะไรเงี้ยถือว่าอย่างนี้แหละพี่
จำเพาะเลย
แต่ถ้าเผื่อไม่ไม่ไม่ทำไม่อะไรอย่างงี้บางทีก็ไม่อยากพูดพูดไปก็ อย่างหนึ่งเราไม่ใช่หัวหน้าเราไม่ใช่อะไรด้วยเราก็ไม่รู้ว่าใครอะไรยังไงกับใครหรือว่าเป็นอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่บางทีหัวหน้าน่าจะเป็นคนพูดเป็นดีที่สุดถ้างั้นจะตั้งขึ้นมาทำไม ใช่ไหมล่ะ
พูดไปเลยเรียกไปเลย
เออต้องต้องพูดต้องต้องพูดไม่พูดมันมัน
พยายามคุยคุยกับผู้หญิง
ไม่ได้หรอกต้องพูดหัวหน้าต้องสำคัญต้องแบบ ต้อง
มันไม่บางทีบิมก็เกรงใจไงหลับหลับอยู่
ไม่ต้องเกรงใจครับทำใน
ไม่คิดแหละ
อย่างเงี้ย
เมื่อ
คิดอะไรได้ทำเลยเออ
ในเมื่อแบบหน้าที่เรามัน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 ต้องทำ พี่ก็เป็นเหมือนคนในกลุ่ม ต้องเป็นคนที่ยอมรับฟังแล้วก็เป็นคนทำตามแบบในกลุ่มที่เขาทำ
อันนี้มันพูดคือแบบอยากให้ทำอะไรทำไปเลยเข้าใจป่ะเออที่มันพูดอะอยากให้ทำอะไรทำไปเลยอะ
ไป เออ คือหัวหน้าแบบต้อง ไม่งั้นก็ติดน่ะติดกันอยู่อย่างเงี้ยไปคนละทิศคนละทางจริงๆต้องพูดไม่พูดเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละจริง
ติดติดทุกคนอะ
บิมทำเลยครับจริง
นั้น
เชื่อพี่แล้วมันจะดี
นั้นตอนนี้เดี๋ยว ตอนนี้มันทำทำอะไรไม่ได้ทำอะไรใช่ป่ะ
เดี๋ยวต้องไปนู่นนะ
ตอนนี้จะประชุมก็ได้ครูมาค่อยวิ่งออกมาก็ได้
ต้องไปรอรอรอคุยอะ
ไม่ต้องคิดเยอะ ครับ
ต้องทันปะ
ฮะ
ทันปะ
ทัน ทันไม่ทันก็เป็นไรเราเดินมาเอ้ยครูใหญ่มาแล้วเขาไปตามเราก็ออกมาเป็นกลุ่มมันก็โอเคอยู่ ดีกว่านั่งไม่รู้จุดหมายแบบ
เอายังไงเอาก็เริ่มเลย
ผู้หญิงอยู่ไหน
เออ
เดี๋ยวเวลายิ่ง
กัน
ก็เริ่มเลยก็เรียกเลย
น้อยนะ อ่ะ
ผู้หญิงอยู่นี่คนเดียว
ทำเลยครับ
ตอนนี้ผมปวดหัว
ขาดอีกสี่คนตอนนี้บริเวณนี้มีหก
เดี๋ยวต่างคนต่างบอกมันจะเยอะไงมันจะหลายเรื่องมีเรื่องมากมันจะกลายเป็น อะไรมั่วไป หัวหน้าต้องเป็นตัวแปร